อย่างนี้เขาเรียกว่าเขาแสดงเจตจำนงอันบริสุทธิ์คือหมายว่า ผมไม่เห็นเป็นเรื่องต้องปกปิดอะไรนี่ สมเกียรติก็ซื้อรถได้ถ้าอยากจะซื้อ นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกหลายๆครั้งครับว่า ฝ่ายจ้องทำลายก็จ้องทำลายไปฝ่ายจ้องทำลายก็จ้องทำลายไป นะครับแต่ฝ่ายที่ถูกเขาจ้องเนี่ยก็ต้องพึงระวังด้วยนะพึงระวังด้วย เวลาจะทำอะไรก็ตามก็ต้อง ก็เลยอะไร ก็ต้อง มีการเตรียมการดีๆนะครับหรือบางอย่างเองไม่จำเป็นต้องแถลงก็ไม่ต้องแถลงแค่นั้นเอง นะครับซื้อรถไม่ผิดไปขอผ่อนรถไม่ผิดเอารถคันเก่าไปดาวไม่ผิด นะครับแต่คนมันคิดต่ำไง ผมก็เลยตั้งกล้องวันนี้มองสูงไง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะขออนุญาตรับสายผู้ใหญ่แป๊บนะ สวัสดีครับพี่ อ๋อผมก็ว่าอยู่แถวนี้แหละ นะครับ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคครับพี่โอเคครับ นะฮะ ก็เลยเจตนาครับวันนี้เจตนาคือ เรามองสูงไปบนท้องฟ้าครับ นะครับเราจะไม่มองต่ำ นะครับ คือเรามองไปเรื่องที่ปกติ เรามองไปเรื่องที่เปิดเผยฟ้าดินรับรู้ นะครับไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปแอบซ่อนซื้อ คือไม่ได้ไปลับหล่อๆไปขโมยเงินใครมา ไปแอบเอาเงินของใครมานะครับ ไปจงไปจองนะครับใครหมิ่นประมาทก็ฟ้องไป นะครับจะไม่ยากอะไรครับ นะครับ ลุงกับป้าเองเนี่ยนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรในการที่จะใช้ชีวิต ให้เป็นปกติสุข นะครับของคนทั่วๆไปได้ ไปซื้อของไปซื้อรถอะไรอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิด มาแล้วก็จ้ำข้าวเหนียวทีหนึ่ง นะ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ นะ เพียงแต่ว่า เราอธิบายให้ตายยังไงก็ตามเขาไม่ฟังเราหรอก ฝ่ายจับผิดอ่ะ อธิบายให้ตายยังไงเขาก็ไม่ฟังเราเพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบาย นะครับแค่นั้นเอง นะ เดินไป นะครับให้ตำรวจเดินไปไม่ว่าจะเป็นคดีกล่องดงกล่องดำคดีพระพุทธชินราชผมจะปล่อยตำรวจเดินไป นะครับ ขนาดเขายังสั่งไม่ฟ้องให้เราได้อะนะครับเขายังมองว่าเราเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดอ่ะ คือสั่งไม่ฟ้องให้เราได้เนี่ย แล้วเราจะไม่เชื่อใจเขาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ บางคนมีความสงสัยครับเกี่ยวกับเรื่องกล่องดำว่าทำไมมันเงียบไม่ได้เงียบครับ มันไม่ได้เงียบหรอกครับ นะครับบางคนสงสัยว่ามีการเอากล่องดำแต่มีการ ไป ไอคนที่เป็นคนกระทำความผิดเนี่ย มีการไปเล่นตลบตะแลงอะไรที่ AIS หรือเปล่า นะครับ บอกตรงๆนะฮะ ผมก็ไม่รู้ครับ นะครับผมก็ไม่รู้ครับว่าเขาไปเล่นตลบตะแลงอะไรหรือเปล่า นะครับ วันนี้ผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมผมไปตามระบบการแจ้งความ ถ้าไม่แจ้งความมันจะมีการตรวจกล่องดำไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะไปบอกว่า ไม่น่าส่งกล่องดำให้กับทางตำรวจเลยเนี่ยไม่ใช่